สอนค่ะ คุณครูดารุณีชาติรักษา และคุณครูนนทนนทชัยชูวรรณรักษ์ค่ะ นายรัชชานนท์ศรีโยธาค่ะ เด็กชายโกวิทนวลศรี เด็กชาย
อบต.อ่าวนางได้ร่วมกับผู้นำทางด้านสังคมตำบลอ่าวนาง และผู้ร่วมเข้ากิจกรรม ในการ
นิรันดร
ก็ รับมอบจากท่านประธานนะครับ ทั้งสี่ชมรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม
ค่ะ เป็นภาพที่วิวหลักล้านจริงๆค่ะตอนนี้
ไปอยู่ด้านหลังได้เลยครับเบอร์ เบอร์เอครับ ท่องเที่ยวที่เข้ามาในพื้นที่ของตำบล พวกเพื่อนของเรานะครับทั้งจากรนะครับลงไปยืนด้านหลังท่านประธานได้เลยครับ
เราเราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษานะคะ สภาพแวดล้อมของเราให้ยังคงอยู่
ตำบลอ่าวนางและก็ ขอขอบคุณทาง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดมาที่ที่แล้วฝนตกวันนี้เป็นวันฤกษ์ดีนะครับที่แบ่งครับ เจ้าเจ้าของเรือทุกลำลงมา ชายหาดเลยครับลงทุกลำครับทุกลำมาถ่ายภาพเอารวมกันครับทุกลำครับอย่าเพิ่งไปที่เรือครับ